มา เอฟ ซี กินมะขามเพชรบูรณ์ กินมะขามเพชรบูรณ์กัน
อืม
สบายดีเด้ออ้าน้องลุก
อืม
กินส้มเด็กๆ
โอ้ยจะพูดเนี่ย
คันตาวะ
เอ้ยเห็นแน่นอนไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์
เห็นเออ เห็นเจ้าก็เห็นในแม่ละ
ก็มาเย็นแหละ
อืมเอาเย็น เห็นอะไรนี่ อืม หมากใหญ่เนาะ
เย็น
แซ่บเนาะพี่น้อง นางมนต์เอาหาย ตอนผลมา เอาเอาลงไปเหยียบเหรียญบัดน เหยียบรถไม่เช้ากินเลยไม่สิกินมะขาม แล้วนายแก่มันเนาะ เอามากะ กะเอาแนวมัน หมากมันใหญ่ดีนะ ปลูก อย่าง ในมัน งงอย่าง
อากาศ
กับข้าวแม่ไม่ได้เห็ดนะกินทอดหมูเลยเด้อ เก็บหน้าผาแพร่ผา น้ำแห้งลูก เสื้อผ้าต้องมันแห้งค่ะ เออเอามายุบด้วยตำหง
อืมกินได้บ่นั่น
อืมต้องกินแบบ ตำหงมันยังแซ่บแม่เอาไว้ตู้เย็น กินข้าว
หมด
ทางใดว่าตัวเผ็ด
ต้องดูดิสิ
อืม ขายเครื่องเหรอ เซ็งแล้ว เนมหนาอย่างมัน
อืม
อืม เซ็งเหรอ งงงงอีก อืมฟังแซ่บ น้ำปลาแดกเบิ่งแซ่บ อืม อืม มีแต่กินเนาะ ได้ เพิ่นเบิกมืออยู่ว่า ชงซากินก่อน กินหลาย ขับถ่ายออก คำเนาะ พอจะเมฆเอามามาอยู่ เมื่อไปแล้ว กินนี่ก็อิ่มนะแล้วแรกนะ กินสมดีๆแบบเอาข้าวมาให้กินเนาะ เอาข้าวมาให้กินก็กินข้าว
เอาเพิ่นอยากยักดินจะจับหัวบ่ได้
อืม
อืม เหม็นเป็นไปได้ไหม
อืม
เหม็นเป็นไม่เหม็นไปกัน
แม่เด่นน้ำมัน มันหยังลูก มันหยังผักกระเดาเป็น กระเดาเป็นยอด อาบน้ำแต่เว้นนี่ลุงลุงเนาะ
เออ
นอนแต่เว้นเขาไปนอน มื้อวันจันทร์บ่ลูก มื้ออื่นไปบ่โรงเรียน แม่นจะบอก บ่แม่นซิ
ขอโทษถาม
เขาพักปีใหม่เขาดาว
โทษถาม
อืม
อืม
โรงเรียนจะบ่พักบ่ลูก
ทำไมเจ้าคุณ บอกว่าสิเซ็ง
ไปก็ไป ครูบ่ได้บอกบ่
บอกนะ
บอกว่าบ่ได้หยุด
อืม บอกทุกคนเลย ทุกคนถามอยู่แล้วครูก็บอกว่าหยุดในสายบริยุทธ์
บอก
เราจะต้องถามหมู่เขาเบิ่ง ว่าในนั่นไปบ่
อืม อืมแชทหาหมู่ดูมื้อแลง ไม่คิดว่าโรงเรียนจะพักไป อืม อิ่มข้าวแล้วมา อืม มาอย่าขึ้นลูก
อ่า เออ หรือบททุกข์
อ่าไปตากหมูไว้อยู่คอกไก่ลูก ตากหมูไว้คอกไก่ลืมได้นี่
แม่ก็สิก็สัก
เอ้ยกินมาตำหุงอ่ะ
ทำกระสี แม่ ออกแล้วมั้งแม่ ก็ทำกระสีออก
บอก บอกพน้าผม ได้ใช่
มาสิบาทหมาบาทแมว เริ่มขึ้นลงลง
สิ่งก็ยังแซ่บอยู่เลย อืม เอาคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า